การทดสอบความสมบูรณ์ของเสาเข็มเจาะนะครับ Seismic Test นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบเพื่อจะเช็คความสมบูรณ์ว่าเสาเข็มมีความสมบูรณ์เป็นโพรงกลวงหรือ ขาดช่วงหรือร้าวหรือเปล่านะครับ อันนี้เราทดสอบแล้วนะครับ ต้นนี้ ความสมบูรณ์ก็ค่อนข้างจะสวยนะครับ ความยาวอยู่ประมาณ 18 เมตรกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบต้นอื่นต่อนะครับ ต้นที่ 12 พร้อม แป๊บหนึ่ง อ้าวเอาเลย โอเค ต้นต่อไป เอาเลย โอเค ต้นนี้นะครับ ความยาวได้ประมาณ 17 เมตรกว่าๆความสมบูรณ์ก็ มีสภาพปกตินะครับ อันนี้เสาเข็มเจาะ